สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมารีวิวแอปพลิเคชันอ่านนิยายที่น่าสนใจมากๆหนึ่งแอปพลิเคชันให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน ReadAWrite นั่นเองค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นของแอปพลิเคชันนี้นะคะก็คือแอปพลิเคชันอ่านเขียนนิยายออนไลน์สุดยิ่งใหญ่ในจักรวาล สนุกครบทุกอารมณ์ อ่านง่ายสบายตา นิยายฟรีมีเพียบอัพใหม่ทุกตอน อีกอย่างหนึ่งนะคะยังเป็นแหล่งกบดานสุดฟินของนักเขียนและนักอ่านหลากหลายแนว ทั้งนิยายรัก นิยายจีนโบราณ นิยายวาย นิยายยูริ และการ์ตูนโดชินจินนะคะ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้นะคะก็คือ MEB Coin MEB Coin คืออะไร MEB Coin คือเหรียญที่ใช้ในการปลดล็อกนิยายบางตอน โดยสามารถซื้อผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันได้โดยตรง รายได้จากการติดเหรียญในนิยาย การติดเหรียญนั้นสามารถติดได้เพียงบางประเภทเท่านั้น โดยนิยายที่อยู่ในหมวดของแฟนฟิกไม่สามารถติดเหรียญได้ โดย1 MEB Coin มีค่าเท่ากับ1 บาท รายได้จะมีอัตราส่วน 70 ต่อ 30 ก็คือนักเขียนต่อเมปนั่นเองค่ะ ReadAWrite จะแบ่งหมวดหมู่ประเภทนิยายได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นนิยายรัก แฟนฟิกชั่น การ์ตูน ไม่ว่าจะเป็นนิยายแชทที่อ่านง่ายไม่ปวดตา หรือว่าจะเป็นบทความสำหรับคนที่ไม่ถนัดเล่าเรื่องราว หรือโหมดกระทู้ โหมดที่สร้างมาเพื่อระบายความเครียด มีหลากหลายโหมดให้เราเลือกอ่านนั่นเองค่ะ ข้อดีนะคะคือไม่เปลืองแบตเตอรี่สามารถอ่านนิยายได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ไม่มีโฆษณามารบกวนใจ ปรับหน้าจอในการอ่านได้4สีก็คือโหมดกลางวัน โหมดซีเปีย โหมดมืด โหมดกลางคืน เลือกฟอนต์อ่านหนังสือได้ถึง8ฟอนต์ตามความต้องการและรสนิยม มีระบบ donate สามารถให้กำลังใจนักเขียนได้ แถมยังมีระบบตรวจคำผิดในแอป ซึ่งสามารถใช้บริการได้ฟรีค่ะ ข้อเสียนะคะคือแอปมักจะล่มอยู่บ่อยๆ แต่ก็มีทีมงานคอยแก้ไขอยู่ค่ะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันหน้าหลัก ซึ่งมีนิยายหลายโหมดให้เราเลือกอ่าน ฟังก์ชันอ่านการ์ตูนก็จะมีการ์ตูนหลายแนวให้เราอ่านค่ะ ฟังก์ชันการตั้งค่า ซึ่งจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการแจ้งเตือนตอนใหม่ ความคิดเห็นใหม่ หรือว่าการกดถูกใจค่ะ ฟังก์ชันการเขียนงาน อันนี้สำหรับนักเขียนที่ต้องการเขียนงานต่างๆ ลงในแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการเติมเงิน หรือการเติม MEB Coin ค่ะ สุดท้ายแล้วขอขอบคุณแหล่งอ้างอิงต่างๆนะคะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมค่ะ จัดทำโดยนางสาวณัฐการ Sriwiran 66010069 คณะพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ขอบคุณค่ะ